มาดูท่อน้ำประปารั่วกันครับ มาดูวิธีซ่อมกันครับวันนี้ แบบไม่ต้องตัดท่อความรู้จาก YouTube ของเราครับท่านผู้ชม จะใช้ได้ผลหรือเปล่า <laughs> มีกาวครับท่านผู้ชม แล้วก็ท่อครับท่านผู้ชม ตามคลิปเลยครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็เลื่อยตัดเหล็กครับเอามาตัดท่อครับท่านผู้ชม <laughs> มาชมคลิปกันครับท่านผู้ชมว่าจะสำเร็จหรือเปล่านำท่อมาตัดครับ ให้ได้ขนาดพอประมาณครับท่านผู้ชม แล้วก็มาปาดแบบนี้ครับท่านผู้ชมให้มันได้สักครึ่งหนึ่งเราจะได้ลักษณะอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ในหลังจากที่เราเลื่อยปาดเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม นี่พอเสร็จแล้วหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เราจะทำความสะอาดกันนิดหน่อยครับท่านผู้ชม มาดูครับว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนี่พอเราใส่แล้วก็เราจะประกบปิด จุดที่ท่อแตกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> มาดูครับว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า นี่ครับท่านผู้ชมมันจะได้ลักษณะอย่างนี้ ลองสวมดูก่อน นี่คือท่อที่มันแตกแล้วครับ ไม่ต้องตัด เวลาเปิดกาวระวังครับแอดมินโดนมาแล้วครับท่านผู้ชม เกือบโดนตาครับ มันมีแรงอัดครับ กระเด็น1 เมตรถึง2 เมตรครับ นี่เอากาวมาทาลักษณะอย่างนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> มาดูครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่าคลิปนี้ทำให้ดูเห็นจะหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำแห้งก่อนครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำความสะอาดท่อ ที่เราจะอุดไปในจุดที่มันแตกครับท่านผู้ชม แล้วก็ทากาวครับท่านผู้ชม ดูครับแห้งแล้วครับท่านผู้ชม เราปิดวาล์วแล้วครับท่านผู้ชม จากนั้นนี่ครับท่านผู้ชม เราเอาลงไปประกบครับ นี่เป็นยังไงครับท่านผู้ชมแล้วก็บีบ แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม หายางมารัดก่อนครับ <laughs> ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงครับท่านผู้ชม นี่เราก็กดๆหน่อยนึงครับท่านผู้ชม เอาเข้า มาดูกันครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่าครับท่านผู้ชม สูตรนี้ได้ผลหรือไม่ได้ผล ผมก็เอากาวไว้แล้วก็ยางรัดไว้ครับ ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมง จากนั้นให้กาวแห้งรอให้กาวแห้งครับท่านผู้ชม แล้วเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ บอกเลยว่าสูตรนี้ได้มาจาก YouTube ครับท่านผู้ชม
วาล์ว
นี่ครับ
เปิดวาล์วน้ำแล้ว
ลองเปิดน้ำดูครับ เป็นยังไงครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ตรงจุดที่เราซ่อมกันครับท่านผู้ชมไม่มีน้ำหยดเลยครับ แต่ดูว่าเหมือนมีน้ำหยดออกมาครับนิดนึงครับท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ โอ้แสดงว่า เราต้องทำผิดพลาดแน่นอนครับท่านผู้ชม <laughs> ไหนครับเรามาดูกันครับว่าเราพลาดจุดไหน เดี๋ยวต้องลองเอา ยางออกก่อนครับท่านผู้ชม สรุปแล้ววิธีนี้ไม่ดีเลยครับท่านผู้ชม เราอาจจะทากาวไม่ทั่ว หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เลยครับท่านผู้ชม แต่แนะนำเลยครับท่านผู้ชม ดูครับยังมีน้ำ ไหลออกมาแบบ ไม่แรงครับแต่ว่า มันยังมีน้ำไหลออกมาอีกครับท่านผู้ชม แสดงว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เราอาจทำความสะอาดท่อไม่สะอาดครับท่านผู้ชม แล้วก็ทากาว อาจจะไม่ทั่วก็ได้ครับไม่เหมือนสูตรที่เขาทำ แต่สรุปวันนี้ผมทำไม่สำเร็จไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม โอ้น่าจะหาข้อต่อมาต่อครับจะได้เสร็จทีเดียวเลยวิธีนี้ ไม่ผ่านครับท่านผู้ชม <laughs> EP นี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ เย่ไปแล้วครับท่านผู้ชม